อายุเฉลี่ยของเรา ประมาณเจ็ดสิบห้าปีคนยุคนี้ประมาณ สามหมื่น วัน ปีหนึ่งปีหนึ่งนะแป๊บเดียว เราใกล้ ความตายเข้าไปทุกขณะ เวลาจะตายขึ้นมา อย่าให้เสียใจทีหลัง ยังไม่ได้ทำสิ่งที่ควรทำ ถ้าเราภาวนาตั้งอกตั้งใจนะ เวลาจะตายนะ มันไม่กลัวนะ มันจะภูมิอกภูมิใจในตัวเองว่า เราใช้ชีวิตคุ้มค่าแล้ว นี่บางคนชีวิตคุ้มค่าของเขาไม่เหมือนพวกเรา พวกเราได้ภาวนาได้ทำความดีนะชีวิตคุ้มค่า บางคนได้ลงกับโลกหรือว่าคุ้มค่า บางคนค่ำๆนะนั่งจิบไวน์นั่งอะไรเงี้ย ให้รางวัลแก่ชีวิต รางวัลชีวิตอย่างนั้นก็ดีของเขา แต่ถ้าเป็นพวกเราคงไม่ดีเท่าไหร่หรอก ศีลมันเสีย เวลาศีลเราไม่ดี เวลาเราจะตายนะเราจะหาที่พึ่ง เราก็จะนึกถึง จะขอพระเป็นที่พึ่งก็เข้าไม่ถึงพระ นึกถึงศีล เอาเป็นที่พึ่งก็นึกไปแล้วก็เศร้าหมอง อย่างถ้าเราถือศีลไว้ดีนะเรา เกิดเรื่องคับขัน ป่วยหนักจะตายอะไรนะ นึกถึงศีลว่าเรารักษามาได้ดี มันจะมีความอิ่มอกอิ่มใจเกิดขึ้น นี่จะไปสุคติ หรือนึกถึงว่าตอนที่เรายังแข็งแรงอยู่เนี่ย เราได้สงเคราะห์คนอื่นสงเคราะห์สัตว์อื่นทำทาน ทำมาสม่ำเสมอ เวลาคิดถึงมันจะอิ่มอกอิ่มใจขึ้นมา บุญเป็นชื่อของความสุขใจความสบายใจ หรือถ้าเราเคยนั่งสมาธิเดินจงกรม ตอนจะตายเราเดินไม่ไหวแล้วนั่งก็ไม่ไหวแล้ว เรานึกถึงว่าในเวลาที่เรายังเดินได้นั่งได้เราก็นั่งสมาธิเดินจงกรมอยู่ ชีวิตเราไม่สูญเปล่า เกิดความอิ่มอกอิ่มใจ หรือเราเคยหัด เจริญปัญญา เคยเห็นร่างกายไม่ใช่เรา เห็นจิตใจไม่ใช่เรา เวลาจะตาย มีความรู้สึกสติระลึกลงในร่างกาย จิตตั้งมั่นเป็นคนดู เห็นว่าร่างกายมันไม่ใช่ตัวเรามันไม่ใช่ของเรา ความรู้สึกนึกคิดทั้งหลายเกิดขึ้นเราก็เห็นเองมันมาแล้วมันก็ไป มันไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรา เนี่ยถ้าตอนเจ็บหนักนะเราเคยเจริญวิปัสสนามาแล้วแล้วตอนนั้นเราไปทำต่อเอา บางท่านถึงที่สุดแห่งทุกข์ในขณะนั้นเลย